ฮ่า เออไอ้พวก Skibidi Toilet ตายซะนี่แน่ไม่ไม่นี่แน่ เออไหนนะแกเอาปืนของฉันไปกินซะเออ งาฉันมาช่วยแล้วขอบคุณครับ เอ้ย ไม่ไหวเลยจริงๆ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ยเบื่อจริงๆ มาให้ฉันจัดการนี่ นี่แน่เออ
อ้าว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 
อ่าชิวๆ เออเช็ดด้วยสักหน่อย
โอ้ยยอดมากเลยเพื่อน
เออเออตัวอะไรนะ เออเออทุกคนเงียบไว้เงียบทุกคนเงียบนะ คนอย่าส่งเสียงทุกคนเงียบให้ที่ถึงที่สุดเงียบเงียบได้นะครับอย่าหยุดเงียบเงียบไว้ครับ
แล้วงั้นเหรอ เออ
งั้นเหรอ เออ เออตอกแตกตอกแตกตอกแตก
โอ้ย ถ้ารอดไม่ได้ก็โจมตีแม่งเลยอ้าโจมตี
เข้าบ้านเข้าบ้าน เออโอ้ยหน่อยนะแก ว่าเราเราหนีกันดีกว่าไหมครับ ก็เป็นความคิดที่ดีนะตามมานี่แหละครับโอเค เออ เออ ฮึบ เออ เอออืมอืม เออ แล้วฉันมาช่วยแล้ว
อ่ะฉันมาช่วยแล้วไม่ต้องกลัวหรอก
เออ อืม เอ๊ะจะเข้ามาดิเออ นี่แน่นี่แน่เออ โอ้ย เอ้ยเออ เออ ยา นี่แน่ หมอนี่แก ปากไปซะ เยี่ยมเลย เยี่ยม เออ Speaker Woman Speaker Woman ว่ายังไง นี่คือฐานของ
เมื่อไหร่มันจะพังมาตีแม่งเลย
พวกนี่คือฐานของพวก ไม่ใช่ toilet นะเออช่างผมเถอะเราว้าวเข้าไปกันเถอะ โอเค ตามนั้นโอเค แล้วว่าเราไปดูห้องเอ่อห้องนี้หลังฐานมันโอเคเราไปดูห้องแรกดีกว่านะว่ามันจะมีอะไร ว้าวนี่ไงฉันเจอแล้ว เราไปดูกัน เอ่อเปิดเลยไหม เปิดเลยก็ได้ โอเค เออ มีมนุษย์ ไม่สิ โอ้ฉันว่าห้องนี้มันไม่ดีนะ ไปห้องนู้นดีกว่า ฉันก็ว่าเหมือนกันนะ อืม เออ เอา หนีไปไหน ฉันฆ่าแล้วเหลือเกินเออเออช่วยด้วย นี่แน่ นี่นี่ ไอ้พวกกระจอก อ๋อสวัสดีครับคุณหญิง อืมโอเคไหมครับ เออ เออ อย่าเลย ไม่เอาดีกว่า ส่งไฟล์ส่งไฟล์ส่งไฟล์ ส่งไฟล์ ส่งเสร็จ สำเร็จเรียบร้อย